ตัว RYOKO Wrath Gen 2 นะครับ เวอร์ชันที่ 2 นะ ตัวนี้เป็นคลิกเสียงของเขานะครับ มาลองฟังเสียงกันดู ดังๆ ลั่นๆ เลย สายเข้าก็ดัง สายออกก็ดังนะครับ ตีนขารอกนะ ทรงตัวนี้นะครับ ปรับโฉมใหม่นะครับ ตัว knob นี่ ตัวนี้จับเป็น grip ได้นะครับ ได้ทั้งสองฝั่งนะครับ Preset Brake ระวังตัวนี้กระเด็นตกน้ำหายนะครับ ตัวนี้เป็น option แถมไปให้นะครับ Preset Brake นี่เห็นไหมครับ จะมีเสียงกิ๊กๆนะ ส่วนตัว stride นะครับ เลเวล 1 จะล็อกนะครับ ตัวนี้เวลาเรา free spool ไปปุ๊บ เราสามารถที่จะ free spool ได้เลยนะครับ จังหวะที่ 2 ปุ๊บ ขึ้นไปก็คือจะกัน เขาเรียกอะไร กันที่ว่าจังหวะที่ว่ามันจะฟรีลงมานะครับ แล้วก็สามารถ full ได้เลย ตัว full ก็จะมี step ที่ 3 full ตรงนี้ได้อีกนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ หลังจากที่เราตั้ง preset brake ไว้แล้วนะครับ เราสามารถที่จะเพิ่มกำลังเบรกเข้าไปได้นะครับ ฟีเจอร์ใหม่จาก RYOKO Wrath ครับผม